มากินลองกองกันจ้า แกะแล้วเรียบร้อย กว่าจะแกะเสร็จนี่สองโล สองโลนะคะ มี เม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กค่ะเพื่อนๆ <laughs> กว่าจะแกะเสร็จมือก็เรื่องเหมือนกันนะ แต่หวานอร่อยค่ะมา ผลไม้ อืม ผลไม้ อันนี้จะออกรสหวานนะคะ ออกรสหวานเยอะ ก็กินพอสมควร ปอกไว้หยิบกินทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ บางคนนะคะเขาชอบ แต่ละคนนะจะชอบผลไม้คนละแบบนะคะ บางคนเขาก็จะปอกกินเยอะแบบนี้ บางคนก็กินได้ทีละนิดละหน่อย อ่า แต่ละคนนะ แต่ละคนจะถูกกับผลไม้ไหนก็กินได้เยอะอะไรเงี้ย บางคนผลไม้หวานนี้ก็ทำให้เก็บคอเป็น เป็นหวัดเป็นไอได้นะเพื่อนๆทุกคน อืม หวานชื่นใจเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเม็ดเล็กๆยิ่งหวานนะคะ อืม ใหญ่ๆอย่างนี้เขาจะ มี มีเม็ดโต ส่วนลูกเล็กๆอย่างนี้มีเม็ดเราก็สามารถ ได้ทั้ง กินได้ทั้ง ทั้งลูกเลยอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม อืม อืม เล็กๆอย่างนี้ดูไม่สวย แต่รสชาติเขาดีมาก อืม มาจากเพื่อนๆ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ลองกอง ช่วง ช่วงที่ออกเยอะๆนะ ใครไป ไปกินบุฟเฟ่ที่สวนเขานี่ โอ้ย กินอร่อยอร่อย มีแต่ลูกคัดสวยๆ เคยไปครั้งหนึ่งนะคะ ในชีวิตไปเที่ยวสวน ไปกินบุฟเฟ่ต์ โอ้ย <laughs> เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินผลไม้จริงๆ กินได้ทุกชนิดเนาะ คนที่กินน้อยๆ กิน กินเยอะไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย กินนิดกินหน่อยก็อิ่มแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆ น่าจะซื้อกลับบ้าน อืม ตั้งแต่หยิบกินมานี่ไม่มีเม็ด ยังไม่มีเม็ดไหน ลูกไหนที่มีเม็ดนะคะเพื่อนๆ อืม แต่ลูกใหญ่อย่างนี้มีเม็ดแน่นอน โอ้หวานเจี๊ยบ บางลูกนี่หวานเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆ มาอร่อยด้วยกันจ้า อืม กินพอประมาณนะคะ อืม อร่อยจริงๆ ไปแล้วค่ะ เยอะแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ